ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เออ ก็มาอยู่กับ map เออลิสอะลิสลิน Animal อะไรเนี่ยแหละ เออเนี่ยแหละแบบนั้นแหละครับ แล้วก็เออผมไม่เป็นนะ น่าจะเหมือนแบบเอ้ยน่าจะเหมือนเกมไอ้จับสัตว์นั่นแหละ เอาอันนี้ไว้เบิ่งก่อน เนี่ย Raies Animal ไม่ไม่งั้นก็ Lie เอ้ยไลโอ้อะไรไม่อ่านไม่ออกดิ ตกอังกฤษอืมอะไรครับ ใครใครดูก็กดติดตามกดอ่าไลค์ให้ด้วยนะ ไปเออเออนั่นแหละ อืมเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆกด E E ไปดู เอะ ดับอนาหัต ดูโน่ <coughs> อ้าว อ๋อนี่ไง เข้าใจละ อุ้ย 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 ว้าว ว้าว ผมไม่แหลกหรอกครับ อ๋อแล้วไปนึกผมก็นึกว่ามันเด้งออก เย้ได้มาลายมาแล้ว เย้ มีความสุข วางไว้เลย กินไปยามึงเนี่ยหนีกู เอ้ยเบอร์พูดคำหยาขอโทษนะครับ โอ้โหพี่ คือยังไงผมไม่เข้าใจ เอ้า เอออะไรวะ น้ำหนักไม่ถึงเหรอ โอ้หัวหน้าจะเล่นนี่ขนาดนี้ อันนี้ก็จริง โอ้ what the โอ้ โอ้เล่นไงเนี่ยผมจะเอามาตัวนี้ไป มันนี่ ถูกไหม ฮะ ฮะ มันเล่นจังได ทำไมเจลลี่ผมมันสีหน่อยอย่างนี้ อืม อ๋อนี่ไงเล่น ผมผมตาบอดเอง เอออู้ ผมว่าน่าจะมี อี พี สอง อี พี สามนี่แหละเพราะมันก็ค่อนข้างสนุกอยู่แบบนี้ อือหือ อ้าว ตายได้ไงวะ บดดึ กระโดดดี โดดอือ อะ มันยังไงวะ มันก็ค่อยๆผมก็เข้าใจอยู่นิดนึงแต่เออก็ไม่ไม่เข้าใจอยู่นิดนึง เออ <coughs> อะ จนรีบร้อนเกินไป นั่นไงนกกระจอกเทศนกกระจอกเทศ ฟอร์แลนด์ป้าย เอาตัวข้างๆก็ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยว หรือต้องกดกดตรงตัวไอ้มันที่มันจะขึ้นลูกศร ฮะ ฮะ สเกเลตันลอยได้เอ้ยไม่ดิ ครึ่งตัว โฮ้ย คลิปนี้ผมต้องจับนกกระจอกเทศให้ได้ไม่รู้หรอกผมไม่รู้หรอกว่ามันจะโหดหรือจะ กันขนาดไหนผมจะจำไม่ได้ เอา จนอะไรไม่ได้เลย อืม เอาต่ำก็ไม่ได้อีกโอ้ ชื่อโอ้ my god ชุบ ชุบ ชุบค่อยๆแอบเข้าไปข้างๆแอบเข้าไปข้างๆแอบเข้าไปข้างๆ ชิงเปลี่ยนตัว เนี่ยฮ่าฮ่า ผมจับได้แล้วท่านผู้ชม ผมไม่รู้หรอกใครดูอยู่ถ้าดูอยู่ผมก็ขอบคุณด้วยครับ โอ้ โอ้ my god ผมไม่แหลกเลย อืม เย่ผมจับได้แล้ว เย่ <coughs> ก็ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อืม